ตอนนี้เข้าสู่เพชรบูรณ์นะครับผม
เก้า
อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ
ต่อไปบนถนนหมายเลข สองสองหนึ่งเก้า อีก เจ็ด กิโลเมตร
ศรีเทพ เลี้ยวซ้าย ศาลเจ้าพ่อศรีเทพ ไปศาลเจ้าพ่อศรีเทพกันดีกว่า
นี่เป็นนกข้างขาวนี่
อันนี้คือศาลเจ้าพ่อศรีเทพ มาไหว้ศาลเจ้าพ่อกันก่อนนะครับแผนที่เขาข้างนอกและเขาข้างในนะครับ นี้บริเวณศาลเจ้าพ่อกันนะครับ ศาลเจ้าพ่อศรีเทพเมื่อกี้ไปมาแล้ว ทีนี้เราจะไปอุทยานศรีเทพ เรียบคลองคูเมือง อันนี้เรียบคลองคูเมืองนะครับอันนี้รอบคลองคูเมือง แม่น้ำพวกนี้ก็เป็นมาจากแม่น้ำป่าสักกันเนี่ย นี่คลองคูเมือง อันนี้ถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นเขาข้างนอก ถ้าเกิดเลี้ยวขวาก็ไปอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ เราก็ไปอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพซะก่อน เลี้ยวขวาถนนรอบคลองก็สวยงามดี ศรีเทพลานจอดรถเข้าทางนี้ทางเข้า
เอาย่าในน้ำมากก็จะลุ่นมานี่กัน
ทางเข้าอันนี้ อืม ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้เราว่าไปไหนนะครับ
ว้าดูดูว่าคือมีคน
ทีนี้ก็เข้าไปหาที่จอดรถไปจอดรถตรงนั้นก็ได้ อืม
มีคน
ตัวนี้เป็นที่จำหน่ายบัตรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อบัตรก่อนนะครับ ค่าจอดรถห้าสิบ ค่าชมคนไทยคนละยี่สิบบาท บรรยากาศรอบๆนะ จะเป็นแอ่งน้ำหมดเลยนะ
โอ้จะสีทำเนี่ย จะสีเป็น
ยินดีต้อนรับ เราก็พอได้บัตรเสร็จเราก็จะมีรถรางไปส่งนะครับ รถรางก็จะมีเรื่อยๆนะครับ
และหาได้ยาก อย่างสมบูรณ์ด้วยความระมัดระวัง เพื่อส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงจนกลายเป็นรูปแบบเฉพาะของสมัยทวารวดี สะท้อนคติความเชื่อจากอินเดีย ทั้งศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทและมหายาน เจ็ดร้อยปี มีโบราณสถานที่สำคัญคือ เขาคลังใน ศาสนสถานรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีมุกด้านหน้าและบันไดขึ้นด้านบน ที่แห่งนี้ยังคงมีลวดลายปูนปั้นประดับอยู่ที่ฐาน ชิ้นสำคัญคือปูนปั้นรูปคนแคระแบบที่มีหัวเป็นคน สิงห์ ช้าง ลิง และควาย อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แตกต่างจากที่พบในแหล่งวัฒนธรรมทวารวดีแหล่งอื่นๆ นอกจากนี้ยังมีศาสนสถานยุคหลังในรูปแบบศิลปะเขมรบาปวนนครวัดอายุประมาณพันปีมาแล้ว ที่สำคัญได้แก่ปรางสีเทพ เป็นศาสนสถานฮินดูรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมรโบราณ ฐานปราสาทก่อด้วยศิลาแลง ตัวปราสาทก่อด้วยอิฐ ปรางสองพี่น้อง ประกอบด้วยปรางประธานองค์ใหญ่และปรางองค์เล็ก มีทับหลังสลักรูปอุมามเหสวน ศิลปะเขมรสมัยบาปวนนครวัด รอบๆมีสระน้ำโบราณขนาดใหญ่เล็กอีกกว่า เจ็ดสิบ แห่ง เหล่านี้ล้วนเป็นรายละเอียดที่ดึงดูดใจผู้รักในศิลปะทั้งโลก ที่สร้างขยายออกมาทางทิศตะวันออกของเมืองใน พื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ มีเนินโบราณสถาน หกสิบสี่ แห่ง สระน้ำโบราณจำนวนมาก บริเวณด้านนอกคูเมืองกำแพงเมืองโบราณนี้ สำรวจพบโบราณสถานอีกสามกลุ่ม ได้แก่กลุ่มปรางลือศรี กลุ่มเขาคลังสระแก้ว และกลุ่มเขาคลังนอก เขาคลังนอก พุทธสถานสมัยทวารวดี ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศไทย และมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์มากที่สุดในวัฒนธรรมทวารวดี ดังจะเห็นชุดฐานบัวก่อด้วยศิลาแลง มีบันไดขึ้นลงทั้งสี่ด้าน ที่ฐานประดับอาคารจำลองงานศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดีย ส่วนยอดสันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆัง มีลานประทักษิณสำหรับประกอบพิธีกรรม มีเจดีย์ขนาดเล็กตั้งอยู่ในแนวแกนทิศทั้งสี่ ซึ่งเป็นแนวคิดแบบมณฑลจักรวาลตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาแบบมหายาน แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความศรัทธาอันแรงกล้าและความมั่งคั่งของผู้คนในสมัยนั้น ทำให้เกิดสถานที่อันยิ่งใหญ่ เสมือนเป็นตัวแทนความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้า และศาสนาของเมืองศรีเทพในอดีต ส่งผ่านมาสู่ผู้คนในยุคปัจจุบัน อีกความมหัศจรรย์ของดินแดนศรีเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือเมื่อใครได้มายืนณจุดแกนกลางแล้วหันหน้าไปยังทิศตะวันตก จะมองเห็นเขาธมรัตภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปปั้น พระพุทธรูป พระโพธิสัตว์สมัยทวารวดี สถิตอยู่ในถ้ำแกนเดียวกับปรางศรีเทพและปรางสองพี่น้อง ซึ่งต่างหันหน้าทางทิศตะวันตก ตรงมายังเขาธมรัต แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแนวคิดในการออกแบบอย่างแยบยลของคนสมัยนั้น ดินแดนแห่งศรัทธา และอารยธรรมเดิมแท้แห่งเมืองโบราณศรีเทพ ปรากฏให้เห็นโดยสมบูรณ์ด้วยโบราณสถาน วัสดุและองค์ประกอบทางศิลปะที่โดดเด่นและหาได้ยาก ผ่านการบูรณะ และอนุรักษ์ตามหลักวิชาการอย่างสมบูรณ์ด้วยความระมัดระวัง เพื่อส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าโดดเด่นเป็นเลิศในระดับสากล ควรค่าแก่การสถาปนาขึ้นเป็นมรดกโลก ให้มนุษยชาติได้จดจำและภาคภูมิใจ เทพผู้มีอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่มนุษย์เฝ้าสักการะเพื่อความสมปรารถนา ศรีเทพศูนย์รวมที่สุดแห่งพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่ หลักฐานความรุ่งโรจน์ของศาสนาและความเชื่อปรากฏอยู่ณที่นี้มานานนับพันปี หลากเทพหลายยุค สลับสถิตณสถานสักการะ ด้วยศรัทธาแรงกล้า และภูมิปัญญาล้ำเลิศทุกเชิงชั้น ลุ่มแม่น้ำป่าสักจึงเป็นอาณาจักรของสิ่งมหัศจรรย์ข้ามศหัสวรรษ ที่กลายมาเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมและ หลักฐานทางโบราณคดีและงานศิลปกรรมที่ปรากฏนี้มีรูปแบบผสมผสานศิลปะแบบอินเดียและงานช่างท้องถิ่น จนกลายเป็นรูปแบบเฉพาะของสมัยทวารวดี สะท้อนคติความเชื่อจากอินเดียทั้งศาสนาฮินดูศาสนาพุทธนิกายเถรวาทและมหายาน พื้นที่เกือบ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ ก็ถูกค้นพบโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ อุทยานศรีเทพนะคะจะมีเนื้อที่นะคะ ทั้งหมดประมาณอยู่ที่ สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ไร่ค่ะ แบ่งออกเป็นสองส่วนในส่วนตัวเมืองในกับเมืองนอกค่ะ ที่เราอยู่ตรงนี้เรียกว่าเมืองในนะคะ มีลักษณะเป็นวงกลมค่ะ มีคันดินมีคูน้ำล้อมรอบนะคะ มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ไร่ค่ะ ในส่วนตัวเมืองในก็จะมีเป็นตัวกลุ่มโบราณสถานนะคะ ขนาดใหญ่ที่สำคัญทั้งหมด สาม จุดด้วยกันค่ะ คือปรางสีเทพ ปรางสองพี่น้องเขาคลังในนะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีเป็นในส่วนของสระน้ำขนาดใหญ่ค่ะ ทางด้านขวาตรงนี้นะคะ ทางด้านขวามือจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ที่คนสมัยโบราณค่ะ เขาขุดเอาไว้เพื่อที่จะกักเก็บน้ำไว้ใช้นะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวกลุ่มโบราณสถานขนาดเล็กค่ะ ซึ่งพบในส่วนของเมืองในเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง หลังนะคะ ก็จะเห็นเพียงแค่ส่วนฐานที่เป็นศิลาแลงเท่านั้นค่ะ ในส่วนตัวเมืองนอกก็อยู่ทางทิศตะวันออกฝั่งทางด้านนู้นนะคะ ติดกับเมืองในเลย มีคันดินมีคูน้ำล้อมรอบเช่นเดียวกันค่ะ จะมีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ไร่ แต่ว่าจะไม่มีเป็นตัวโบราณสถานขนาดใหญ่ค่ะ เพราะว่าอาจจะด้วยความว่าด้านนอกพื้นที่กว้างน่าจะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรนะคะ ในส่วนของตัวปรางค่ะ ปรางปราสาทหลังแรกที่เราจะเห็นทางด้านซ้ายมือตรงนี้ค่ะ มีชื่อว่าปรางสีเทพ ปรางสีเทพเป็นศิลปะเขมรค่ะ ศาสนาฮินดูนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกแล้วก็มีทางเข้าทางเดียวค่ะ อาคารหลังนี้นะคะ มีอายุอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อย ปีค่ะ ด้านหน้าจะมีเป็นสระน้ำขนาดเล็กนะคะ เชื่อว่าเป็นสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ในส่วนของตรงกลางค่ะที่มีลักษณะคล้ายกับภูเขานะคะ อันนี้คือมีชื่อว่าเขาคลังในค่ะ สมัยก่อนจะมีดินคลุมนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นเหมือนเป็นภูเขาเลยค่ะ ส่วนคำว่าคลังมาจากว่าชาวบ้านท้องถิ่นเขามีความเชื่อว่าข้างในเป็นที่เก็บสมบัตินะคะ ส่วนคำว่าในมาจากว่าข้างนอกมีเขาอีกหนึ่งลูกค่ะ ก็เลยเรียกแยกกันว่าเขาคลังในเขาคลังนอกค่ะ ในส่วนตัวเขาคลังในนะคะ เป็นในส่วนของอาคารนะคะ ในยุคสมัยทวารวดีศาสนาพุทธก็คือเป็นอาคารหลังแรกค่ะที่ศรีเทพนะคะ ได้มีการรับวัฒนธรรมเข้ามาแล้วก็เริ่มมีการก่อสร้างพร้อมกับเมืองนี้นะคะ เขาข้างในมีอายุที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะคะ บริเวณฐานด้านล่างที่มีเป็นหลังคาคลุมอะค่ะ จะมีเป็นในส่วนของประติมากรรมปูนปั้นคนแคระด้วยนะคะ ซึ่งคนแคระจะอยู่ในลักษณะของมือทั้งสองข้างชันที่เข่าเป็นการแบกค้ำจุนอาคารค่ะ คนแคระจะมีทั้งหมดห้าหน้านะคะ มีหน้าคน มีช้าง มีลิง มีสิงห์ มีควายค่ะ ตัวปรางที่สามคือปรางสองพี่น้องค่ะ เรามองฝั่งด้านนี้อาจจะเห็นแค่ปรางองค์เดียวค่ะ แต่จริงๆแล้วจะมีองค์เล็กทางฝั่งทางด้านนู้นด้วยนะคะ ปรางสองพี่น้องก็คือเป็นชื่อที่ชาวบ้านค่ะ เขาเห็นว่าองค์ใหญ่เหมือนพี่ องค์เล็กเหมือนน้องก็เลยเรียกว่าปรางสองพี่น้องค่ะ ในส่วนของจุดแรกค่ะที่เราจะพาไปชมนะคะ เป็นในส่วนของอาคารหลุมขุดค้นทางโบราณคดีค่ะ เป็นอาคารที่มีการขุดพบตัวโครงกระดูกมนุษย์กับช้างนะคะ ในยุคต่อประวัติศาสตร์ ซึ่งตัวโครงกระดูกที่เรามีการขุดพบอะค่ะ เจอทั้งหมด ห้า โครงนะคะ แต่มีหนึ่งโครงค่ะที่สมบูรณ์เลยค่ะ เป็นผู้หญิงสังเกตที่ตัวสะโพกผู้หญิงเขาจะผายมากกว่าผู้ชายนะคะ ซึ่งโครงกระดูกผู้หญิงคนนี้ค่ะ มีความสูงที่เราวัดตั้งแต่ศีรษะจนถึงปลายเท้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แล้วก็จะมีการใส่สิ่งของให้กับตัวศพด้วยเช่นภาชนะดินเผาเครื่องประดับต่างๆ มีเป็นกำไลมีเป็นลูกปัดค่ะ สิ่งของเหล่านี้ที่มีการใส่เข้าไปเขาก็จะมีความเชื่อว่าใส่ไว้เพื่อที่จะให้คนที่ตายเนี่ยได้มีใช้ในระหว่างทางหรือว่าโลกข้างหน้า เพราะว่าคนกลุ่มนี้มีอายุประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี คือเป็นกลุ่มคนแรกๆค่ะ ที่มาอาศัยอยู่ในเมืองนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้มีแบบว่าการสร้างเมืองค่ะ เราจะมีเป็นส่วนตัวโครงกระดูกช้างด้วยนะคะ จะอยู่ในยุคหลังประมาณ เก้าร้อย ปีค่ะ จุดนี้เป็นจุดแรกที่ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ได้ลงเข้าไปชมข้างในกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวกลับขึ้นมาบนรถอีกครั้งสถาน อ่า โบราณสถานด้านหน้านะคะ ที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ทั้งหมด สาม จุด แล้วก็เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวได้เดินลงชมถ่ายรูปกันนะคะ ในส่วนของอาด้านหน้าตรงนี้ค่ะ เราจะมีเป็นในส่วนของตัวอาคารขนาดเล็กนะคะ ที่อยู่ติดกับตัวอาคารหลุมเลยนะคะ เป็นในส่วนของอาอาคารขนาดเล็กที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ปัจจุบันค่ะก็จะเห็นเหลือเพียงแค่ส่วนฐานที่เป็นศิลาแลงเท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวเมืองนี้ค่ะ ศิลาแลงค่อนข้างเยอะเลย ก็จะใช้ ในการสร้างเป็นตัวปรางปราสาทค่ะ ซึ่งศรีเทพเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสองยุคนะคะ เป็นยุคของทวารวดีกับเขมรโบราณค่ะ ถ้าเป็นยุคทวารวดีก็มีอายุประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะคะ ก็จะมีการก่อสร้างเป็นตัวปรางปราสาทคือเขาคลังในกับเขาคลังนอก ที่เราอยู่ตรงนี้คือเขาคลังในนะคะ เขาคลังนอกห่างจากจุดนี้ไปอีก สอง กิโลค่ะ ทางทิศเหนือของเมืองศรีเทพนะคะ นักท่องเที่ยวสามารถขับรถส่วนตัวค่ะ ไปชมได้เลยนะคะ เราชมข้างในก่อนนะคะ แล้วก็เขาข้างนอกเราค่อยขับรถไปเที่ยวอีกทีอีกทีนึงค่ะ ในส่วนของทางด้านขวาตรงนี้นะคะ จะมีเป็นในส่วนของทางเดินโบราณค่ะ ทางเดินโบราณนี้นะคะ เป็นการใช้หินศิลาแลงค่ะวางยาวนะคะ มีความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ ในส่วนของตัวปรางปราสาทที่เป็นตัวปรางสองพี่น้องค่ะ ก็เป็นศิลปะเขมรนะคะ ศาสนาฮินดูเช่นเดียวกับตัวปรางสีเทพเลย มีอายุประมาณ เก้าร้อย ปีค่ะ ในส่วนของตัวปรางสองพี่น้องค่ะ ก็จะมีเป็นทับหลังนะคะ ที่อยู่ด้านบนตรงขอบประตูขององค์เล็กค่ะ ซึ่งตัวทับหลังนี้มีชื่อว่าอุมามเหศวรหรือพระศิวะอุ้มนางอุมาขี่อยู่บนโคนนทินะคะ ซึ่งตัวทับหลังอันนี้เป็นของจริงนะคะ เราสามารถเข้าไปข้างในได้ด้วยทั้งสองตัวองค์ปรางองค์เล็กองค์ใหญ่ได้เลยนะคะ เข้าไปขอพร ได้หมดเลย เพราะว่าในที่นี้บางคนก็จะมีความเชื่อว่าที่นี่เป็นเหมือนเป็นวัดในสมัยก่อนที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนานะคะ รถรางจะจอดตรงนี้นะคะเป็น
งามจัง
ปางสองพี่น้อง
นี่ร้อยไทยแค่หน่อยนั่งตรงนี้ นั่งนี้ ทับหลังทับหลัง นั่งนี้มาถ่ายแค่หน่อย เนี่ยนั่งตรงนี้ก่อน
ครับ
ยาจะสังวร
อันนี้เป็นสระน้ำนะ บัวยอด เดี๋ยวเราจะพาไป เขาค้างใน อันนี้คือเขาค้างใน จะมีสถาปัตยกรรมอยู่ ด้านข้าง สิงโต เขาข้างใน
รักเสือยายเลียบ
อันนี้จำลองนะครับ อันนี้สระน้ำโบราณ สระน้ำโบราณ ตัวนี้เขาเรียกว่าปรางสีเทพ อันนี้ปรางสีเทพ
ไปเองค่ะ ไปจอดตรงข้างๆตรงนั้นอ๋อค่ะ ขออนุญาตส่งนักท่องเที่ยวตรงนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขออนุญาตตรวจบัตรเช็ค
อ่าถึงแล้วครับ ลงได้ เก็บเลยมาจะเทียบเลยแล้ว ที่ท้องร้องเลย
เขาข้างนอก ตัวนี้เขาคือเขาข้างนอกนะครับ เขาข้างนอก โบราณสถานเขาข้างนอก